พบสาเหตุวัยรุ่นอายุน้อยเป็นอัมพาตนอนดึกโต้รุ่ง ยันหว่างทำวัยรุ่นเป็นสโตรกถ้าไม่อยากเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตไปนอนค่ะ ไม่น่าเชื่อใช่ไหมคะ ว่าสโตรกหรือหลอดเลือดในสมองจะมีความสัมพันธ์กับการนอน ซึ่งมีผลวิจัยพบว่าคนที่นอนน้อยกว่าวันละ 6 ชั่วโมง เสี่ยงเป็นโรคเส้นเลือดสมองตีบ แม้มีสุขภาพดีก็ตาม ในวัยกลางคนรวมทั้งวัยรุ่นหนุ่มสาวที่นอนน้อย มีโอกาสเสี่ยงมากขึ้นที่จะมีอาการของเส้นเลือดสมองแตก เมื่อเทียบกับคนที่นอนอย่างน้อย 9 ชั่วโมง เวอร์จิเนีย โฮเวิร์ด ศาสตราจารย์ด้านระบาดวิทยาพบว่า ผู้คนจำนวนไม่น้อย มีอาการของภาวะหลอดเลือดสมอง แต่ไม่รู้ว่านั่นเป็นอาการเริ่มต้นของเส้นเลือดสมองตีบ ซึ่งอาจจะนำไปสู่โรคเส้นเลือดสมองตันและแตก การอดนอนมีความเชื่อมโยงกับโรคเส้นเลือดสมองตีบ ซึ่งมักจะถูกมองข้ามไปค่ะ และด้วยสังคมปัจจุบันเป็นสังคมของคนอดนอน ผู้ใหญ่เกือบ1 ใน 3 โดยเฉลี่ยนอนน้อยกว่า 6 ชั่วโมง ทั้งนี้จำเป็นต้องเป็นการนอนที่มีคุณภาพที่เพียงพอ คือนอนหลับสนิท หลับลึก และไม่ตื่นบ่อย การอดนอนเรื้อรัง นอกจากจะส่งผลให้ไม่สามารถทำงานได้ตามปกติ และมีคุณภาพชีวิตลดลงแล้ว ยังมีผลต่อระบบการทำงานของอวัยวะต่างๆ มากมายอย่างคาดไม่ถึงค่ะ และที่สำคัญเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้คนอายุน้อย ป่วยเป็นสโตรก โรคหลอดเลือดสมอง เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ อย่างมีนัยยะสำคัญค่ะ อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้คนที่คุณแคร์และห่วงใย ให้ดูแลตัวเองเพื่อลดความเสี่ยงห่างไกลโรคหลอดเลือดสมองค่ะ สำหรับโรคหลอดเลือดสมองตีบ การแพทย์จีนสมัยใหม่ไม่เพียงแต่รักษาจากต้นเหตุ ฟื้นฟูโดยองค์รวมเท่านั้น แต่ยังมุ่งเน้นฟื้นฟูร่างกาย เพื่อลดอัตราการพิการ และลดโอกาสการกลับมาเป็นซ้ำ เอินเวย์ได้เลือกใช้ต้นตำรับยาสมุนไพรจีน ซึ่งมีความโดดเด่นในการป้องกัน และรักษาโรคหลอดเลือดสมอง โดยมีกลไกการออกฤทธิ์สำคัญที่ช่วยให้เลือดกลับไปเลี้ยงสมองได้เต็มที่ ด้วยการทะลวงเส้นลมปราณ สลายเลือดคั่งผลักดันการไหลเวียนของเลือด ฟื้นฟูระบบประสาทและเซลล์สมอง ซ่อมแซมเนื้อเยื่อที่ได้รับบาดเจ็บ เพิ่มความยืดหยุ่นของหลอดเลือด ลดการอักเสบปริแตกของหลอดเลือด ยับยั้งการก่อตัวของลิ่มเลือด ลดระดับไขมันในเลือด มันใส่ใจดูแลหลอดเลือดให้โล่ง สะอาด เลือดไหลเวียนดี สุขภาพดี ชีวิตยืนยาว การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ 02-7514399